Around the Dale จ้าเอ๋
เอ๋
สำหรับคนที่ใช้แท็บเล็ตหรือมือถือสามารถกดปุ่มสีแดงตรงนี้เพื่อติดตามน้องเดลและกดปุ่มกระดิ่งกรุ้งกิ้งตรงนี้เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่น้องเดลลงคลิปใหม่นะคะ อย่าลืมกดกันนะ โอ้โอ
เอาดูดูนะโอ้โอ้
น้องเดลตื่นยังลูก ตื่นยัง
ว่า
ป๊าป๊ามีอะไรให้ดู ไปดูไหม
ไป
มาลุกขึ้นมาเร็ว มาเร็ว นู่น นู่น ไข่อะไรอ่ะ
ไม่ชี
วิ ไข่อะไรอะลูก
นี่หัวเท้าเว้ย หัวเท้าเว้ย ที่
ไหนไปดูซิไข่อะไรอ่ะ ป๊าป๊ามีอะไรไปดูดิ ไหนเข้าไปดูซิ
ที่ที่ที่ไม่เจ็บไม่ไม่ตก ได้ที่ไม่เจ็บไม่ไม่ตก แม่แม่
จ๋า
ไม่จะไว้ดูไม่เจ็บแม่แม่แม่ แม่แม่
อุ้ยไข่ใครอ่ะ
โอ้โอไข่ mcqueen ของใครอะ
มาดูซิใช่ไหมใช่ไหม
ของใคร
ได้
อะ นี่ ใช่ mcqueen ไหมเดี๋ยวเข้าไปดูกัน โอ้โห ตื่นเลยนะเนี่ย โอ้โห
เขาเขินเลย
เอาไอ้อะ เฮ้ยไข่อะไรเอ่ย ไข่อะไรเอ่ยทำไมต้องเขินด้วยอะไข่อะไรเนี่ยเฮ้ย ไข่อะไรเนี่ย ไข่อะไรบอกแม่ก่อน
ไม่ชี
ดีใจไหม
ชี
ข้างในมีอะไรรู้เปล่า อุ้ย
ไม่ชี
โอ้โหไปกอด mcqueen หน่อยกอดไข่ mcqueen หน่อยเร็วอู้ของเร็วเดียว
แม่แม่จะดูไม่เจ็บไหม
จะแกะแล้ว ไง
แล้วข้างข้างในมีอะไรหนูรู้ไหม
แต่ไปเขย่าดูสิไปยกดูสิยกไหวไหม
ไม่ ชี ไม่นะ
โอ้ยหนักด้วย
ได้จะไปเอาไปเว จะไปเอาไปเว
งั้นหนูไปอาบน้ำแปรงฟันก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแกะไข่กันนะโอเคไหม
ไม่เจ็บ
อ่ะไปอาบน้ำกันก่อนเนาะไป
ไม่
<laughs> ทำไมอ่ะ
เจ็บเจ็บ
ดูสิขี้ตายังเต็มอยู่เลย
แม่แม่
ขี้ตายังเต็มอยู่เลยเนี่ย จะเอา mcqueen จะเอา mcqueen เนี่ย เออโอ้โหหนักมากเลย
หนักมากเลย
เดี๋ยวให้น้องเดลไปอาบน้ำแปรงฟันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาแกะให้ดู
ไม่ ไม่เจ็บ
เหนื่อยแก บ๊ายบาย